ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะอยู่กับผมมา Ballrocker ครับสวัสดีอยู่ในเกม ฟันจาก part ที่แล้วมันกลายเป็น EP หรือวะ EP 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 แล้วใช่ไหม part ที่แล้ว EP 3แต่ผมไม่พูด EP 4ก็ขออภัยด้วยนะครับ part ที่แล้วเป็น EP 3นะครับ แต่คราวนี้ก็กลายเป็น EP 4มาเริ่มกันเลย เราค้างกันไปตัวนี้ไว้แล้วก็แก้แค้นให้ได้ แต่ทีละ600จะตายเลย แล้วก็600อีก ว้า What โอ้4,000ตัวที่3ไหมเนี่ย โหตาย โอ้ ตอนหนึ่งที เทส ไม่ต้องตื่นไม่ต้องตื่น เฮ้ยล้มยังไงวะ โอ้ เย่ โอ้ โอ้ โอ้โหหลบผิดทางโดน3 4 5โอ้เหยียบไม่นี่อีก เราจะมาทำอะไร
เขาโทรเรื่องอยู่ไหม
ฮะ มึงนี่โอ้ ชัดเจนอยู่ไม่เห็นเหรอ ขอตัวนี้ให้จบก่อน อุ้ย What the fuck โอเคก็ตัวนี้จบไปแล้วตายไปแล้วนะครับ แล้วก็ไม่มีบัญชีกับมันแล้ว ก็ จะเอา สุดท้ายจบเลยแล้วกัน นะครับ ที่สี่อ่ะ ตัวที่ห้า
ดูดิ
ตัวที่ห้าใจเย็นดิโอ กินหน่อย หมดป้อนเลย ดูหน่ะน้องเลย ไม่ทัน เฮ้ย เดี๋ยวครั้งแรกครั้งที่สองนะครับที่ผมตายเนี่ย ผมสอบแล้วอ่ะ เจอ เรา EP 4อาจจะเป็น ภาคสุดท้ายก็ได้
ฟังป้าไปไหน
ก็ไม่จบก็เป็น
ผมไม่หรอก
EP 4ถ้าจบแล้วก็เป็นภาคสุดท้าย เดี๋ยวต้องกลับภาคแรกก่อน
เหรอ เออ ถ่ายที่เช้าของได้
เดี๋ยวเอามาดูใน YouTube อ่ะ
พึ่ง
เดี๋ยวแนววิดีโอเนี่ย
มันกันได้กันได้กันได้เหมือนกัน
เดี๋ยวกูจะคัดแกมันนี่ สปาร์ต้าเอาเป็นอมไปเยี่ยวเมจิอุดอะ
ตากไว้หรือเปล่า
ฮะ
เกงอ่ะ
ไหนก็
ใส่ตะกร้าทำไมล่ะ แขวนไว้ดิ
เออ
ลุกไปทำ
ว่าบ้า
เจอไหมของพี่
มันสี่ท่าเลยเหรอ โอเคมา กัดแล้วอุจจาระ นี่นะ นี่นะ อู้หู เกมมาฮะ ถึง8ตัวสุดท้ายของเรา
ไหนอะถู
ใจเย็นดิวะ
ดูดิ
นี่ก็ตัวสุดท้ายของเราแล้ว ก็
เช้าอ่ะ
แจกรับเชิญครับ เหลือ6,000 หายไปไหนวะ กันบอก โอ้โห ไม่หนักกัน ไม่กัน เราใช่ไหม เรียบร้อย โคตรโหด ใส่หางเสือแล้วโคตรโหด
ยิงหลบค้างด้วย
เอ้ย
พอจบจบ
ก็จบแล้วพานี้เราไปพาหน้าเราไปบ่ายอีบาน